ไปเล่นอยู่ นั่งลูก
ใช่พี่ใช่ใช่
ประสบการณ์ต่อไปต้องถือมาด้วย
ขึ้นมาจ้า ฝากของ
อ๋อได้ได้พี่ก็ได้หลังหลังมาช่วยกันก็ได้
เดี๋ยวก่อนพี่ก่อนขึ้นมาเนี่ย
ต้องบอกเท้าด้วยเหรอ อ๋อที่บ้านที่บ้านที่บ้าน
เยอะ
เงินมีนี่นะเราไม่ได้เบิกมา
ครับใช่พี่
ตอนไหม Thank you
ไม่ตกที่ที่บ้านตกเหรอแถวนี้ตกเหรอพี่
ถ่ายตอนขึ้นหมดแล้ว
อ๋อไม่ตกเลย
ไหวได้
เดี๋ยวผมไปถ่ายตอน
อะไรนะเข้าวิดีโอให้ข้างในนั่งอยู่บน
อ๋อนี่แดดเปรี้ยงเลย ครับพี่ครับ
มีเล่นฟุตบอลกันด้วยเนี่ย
เดี๋ยวไว้เจอกันพี่ ครับ
ไป บอกไม่ใครวะ
เดี๋ยวเดินไปถ่ายรูป
พี่บอลไม่มาแล้ว
เลี้ยงคุมบอลตัวเดียวเปล่า
ตัวผมเอง
ตอนแรกพี่บอลจะมามาแล้ว
ตัวผมหมดเลย
ใครไม่ขึ้น
ต้องเก็บวงหลังวะ
ข้างบน
งั้นเราขึ้นใช่ปะ
พี่ยอมฝากเอาเค้ก
กี่ใบวะลืมละ
ครับ
กี่ใบอะพี่
ไม่รู้เอาขึ้นไปเลยได้ทั้งทั้งชุดอะ
ขอให้เฮฮาปาจิงโกะ
บอสแล้วเดี๋ยวบอส
ขึ้นมาถ่ายรูปให้
อ๋อ
เข้ามันตลกดี
ไหน
ถอดเสื้อได้ปะวะ
เหรอ คนไม่ได้เล่นเข้าไปไปได้เหรอ ถ่ายรูปไง
ได้ขึ้นไปดิ
ดีขึ้นมาถ่ายด้วย
นะขึ้นไปถ่ายให้ไง
ถอดรองเท้ากันดีกว่าอ๋อถอดรองเท้ากันปะ
ถอดถอด อืม
เนี่ยฝากทาก้าไว้ไหนช้าก็ได้ไอ้เหลียง
เออเอาอยู่ข้างล่าง
ฮะ
กูเล่นไก่โต๊ะอีกรอบนึง
อยู่ข้างล่างฝากก็ได้
ข้างล่างเหรอ
เออ
มัดไว้ตรงไอ้เหลียงยังไม่ขึ้นใช่ปะล่ะ
เดี๋ยวขึ้นพร้อมโต๊ะ
เดี๋ยวให้คุณลงมาก่อน เราลงมาก่อนแล้วก็